สวัสดีค่ะ C-Trend วันนี้นะคะ เอาใจคนรักศิลปะ เพราะพลอยจะพามาบุก Art Community ย่านสีลม ย่านสีลมนะคะ เป็นอะไรที่มีความหลากหลายมาก ทุกคนดูจากแผนที่นี่ มีทั้งชุมชนนะคะ ร้านอาหาร คาเฟ่ บาร์ รวมถึงออฟฟิศนะคะ แล้วก็ที่สำคัญมี Art Community ด้วยค่ะ ไปค่ะ ไปดูกันเลย ถึงแล้วค่ะ Wolfpack Building นะคะ เป็น Creative Community ศาลาแดงซอยหนึ่งค่ะพลอยนะคะ ลง เอ็ม อาร์ ที สถานีสีลม ทางออกที่ สอง นะคะ จากนั้นเดินเลาะๆๆตรงข้ามสวนลุมมา ไปดีกว่าทุกคน มีแขกรับเชิญพิเศษรอเราอยู่ แต่ก่อนที่เราจะไปเดินเที่ยวชมโซนต่างๆ วันนี้เนี่ยพลอยได้รับเกียรติมากจากคุณเจสเปนเซอร์เจ้าของที่นี่ค่ะ เจสวัสดีค่ะ นี่ค่ะ พลอยอยากจะรู้ว่า inspiration ในการสร้างที่นี่เนี่ยคืออะไรล่ะคะ
ผมมาจากอังกฤษนะครับ เห็นว่าที่กรุงเทพอะครับไม่ค่อยมีที่ที่จะเป็นส่วนรวมของทุกอย่างที่เกี่ยวข้องกับ
อืม
art อีกอย่างหนึ่งเราชอบ repurpose ก็คือให้ชีวิตใหม่กับสิ่งเก่า ก็คือเราอะมีตึกอันนี้นะครับเมื่อก่อนนี้ไม่มีไฟไม่มีน้ำแทนที่จะทุบทิ้งทำลายเราปรับปรุงและก็บำรุงดีกว่า
อืม
เราจะได้ conserve neighborhood ของเรานะครับ เราจะช่วยผลักดัน artist ไทย แล้วก็มีเวทีสำหรับ artist เมืองนอกที่จะมาลงตัวด้วยครับ
อย่างตรงนี้ที่เรายืนอยู่เนี่ยเป็นโซนอะไรล่ะ
ครับ ครับ อันนี้นะครับจะเป็น Art Gallery นะครับ ฝั่งนี้นะครับจะมีออฟฟิศฝั่งนู้นจะมีโรงหนัง มีมีบาร์ มีร้านอาหาร แต่ตรงกลางครับเป็นสิ่งที่เชื่อมโยงทุกอย่าง
ก็คือคุณเจชอบทุกอย่างแหละที่ทำมา เดี๋ยวพลอยขอไปเที่ยวรอบๆก่อนนะคะไปความรู้เต็มคลังแล้วทุกคนไปเที่ยวกันดีกว่าค่ะ
เอาเลยครับ
แล้วโซนแรกนะคะ นั่นก็คือนี่เลยค่ะ Art Space ค่ะ อย่างที่คุณเจเขาแนะนำนะคะ เมื่อกี้ก็สัมภาษณ์เขาตรงนี้นะคะ ก็คือตรงนี้เนี่ยเขาจะมีนิทรรศการข้างหลังพลอยนะคะ เป็นนิทรรศการภาพถ่ายค่ะ จริงๆตรงนี้สองตรงนี้มีรูปด้วย แต่ว่ารูปเนี่ยได้ถูกขายไปแล้วนะคะ แล้วก็ทางด้านนู้นค่ะ ตรงนู้น อันนี้เป็นภาพ painting นะคะ จะให้ดูวันนี้คือ exhibition ผลงานศิลปะก็จะวนเวียนเปลี่ยนมาเรื่อยๆนะคะ ซึ่งทางด้านหลังพลอยตรงนี้ เป็นคล้ายๆแบบ abstract art ของคุณบีชนิดานะคะ เป็น painting แล้วก็มีอะคริลิก แล้วก็มีสเปรย์ด้วย สวยมาก ใครที่สนใจก็คือมาได้ อยู่ที่ชั้นสอง เราก็มาถึงโซนที่สองนะคะ ก็คือถัดจาก Art Space เข้ามาในตรงนี้เลย เป็นโซนของ cinema ค่ะ เป็นโรงหนัง จะบอกว่าโรงหนังที่นี่นะคะ ฉายหนังอินดี้ค่ะ เป็นหนังที่คุณเนี่ยจะไม่ได้ดูตามโรงภาพยนตร์ปกติทั่วไป ก็คือที่นี่เลย แต่ว่าวันนี้พลอยไม่ได้เข้าไปนะคะ เพราะว่าพลอยจองไม่ทันค่ะทุกคน แล้วทางด้านนี้นะคะ ด้านหน้า ด้านหน้าหรือด้านหลัง ก็เป็นคาเฟ่ค่ะ เปิดตั้งแต่ สิบโมงเช้าจนถึงเที่ยงคืนนะคะ ตอนกลางวันเนี่ยเป็นคาเฟ่ ตอนกลางคืนเนี่ยเป็นบาร์ค่ะ สวนลุมที่เรารัก Central Park บี เค เค ว้ายตกใจ สวยไหมคะทุกคน นี่นะคะก็คือโซนที่ สาม ที่พลอยภูมิใจนำเสนอมากค่ะ เป็น rooftop ที่อยู่ชั้น ห้า นะคะ แต่เขาจะไม่เรียกว่า rooftop นะคะ เขาจะเรียกว่า rooftop ค่ะทุกคน เห็นสวนลุมนะคะ เห็นออฟฟิศโอ้อากาศก็เย็นสบายมาก ไม่ได้ร้อนอย่างที่คิดนะคะ แถมถ่ายรูปสวยด้วย เพราะว่ามีนี่เลยค่ะ vivo วี ยี่สิบสาม ห้าจี นะคะ ตัวช่วยในการถ่ายรูปที่แบบว่าครบจบในตัวเดียว เพราะว่าซีรีส์ V เนี่ยเขาเก่งมากเรื่องกล้องนะคะ มี สาม กล้องให้เลือกเลย อยากจะถ่ายวายอยากจะถ่าย macro อยากจะถ่ายธรรมดา เซลฟี่ก็สวยด้วย เพราะว่ากล้องหน้าชัดมาก ห้าสิบ ล้านพิกเซล ชัดไปไหนบางทียังกลัวเลยเห็นรูขุมขนอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าเดี๋ยวจะให้ดูนะคะ เมื่อกี้ที่พลอยเซลฟี่มาเก็บได้หมดเลย เก็บสิวเก็บอะไรมา ไม่จริง เพราะว่าเขามีโหมด เอ ไอ ค่ะทำอะไรฉันไม่ได้หรอก หน้าก็ยังสวยอยู่ เพราะเขามี เอ ไอ คือจะปรับ Natural ได้เลยนะ อยากแบบว่าปรับเอง manual จะปรับหน้าเรียวปรับอะไรอะไรอย่างเงี้ย หรือว่าจะปรับแบบที่เขาปรับมาให้แล้วก็ได้สำหรับคนที่แบบเออขี้เกียจอยากสวยเสร็จเลยสวยง่ายๆ แบบพลอย จะบอกว่าที่นี่เนี่ยเขามีจุดเด็ดอย่างหนึ่งที่พลอยรู้สึกว่าชอบมาก นั่นก็คือร้านไอติม Gosh Damn Good นั่นเอง ตอนนี้พลอยอยู่ในร้านแล้วนะคะ จะบอกว่าที่เนี่ยเป็นสาขาแรกนะคะ ก่อนที่จะแบบกระจายตัวไปทั่วประเทศไทย สวัสดีค่ะ คือพลอยอ่ะเคยทานแล้วนะคะ แล้วพลอยชอบมาก เขาจะมีไอติมหลากหลายรสให้เราได้เลือกนะคะ แต่ว่าตอนนี้สถานการณ์โควิดก็เลยชิมไม่ได้ อยากได้เป็นแบบว่าหวานๆเปรี้ยวๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เอาเลยไหมคะพี่ขอตังค์หน่อย ดูตรงนี้เป็นเมนูที่มีในวันนี้ ขอบคุณค่ะ ก่อนที่เราจะไปสถานที่ต่อไปนะคะ ตอนนี้เนี่ยพลอยขอแวะพักดื่มน้ำเย็นๆก่อนนะคะ ที่นี่เนี่ยคือ Fix Cafe ค่ะ อยู่ชั้นหนึ่งนะคะที่ Wolfpack Building ค่ะ แล้วก็ความพิเศษของที่นี่เนี่ย ใครที่ชอบกินกาแฟนะคะ เขาเนี่ยสามารถให้เรา custom เมล็ดกาแฟได้เลย แบบว่าอยากกินเมล็ดพันธุ์ไหนนะคะ นี่ค่ะ กาแฟผสมน้ำส้ม ที่นี่เนี่ยเขาเป็นน้ำส้มคั้นสดนะคะ ใครที่ชอบเนี่ยอยากให้มาลองดูค่ะ ถ้าเกิดว่าใครอยากมานะคะ เปิดตั้งแต่ สิบโมงจนถึง หกโมงเย็นนะคะ หรือว่าถ้าอยากให้ชัวร์เนี่ยก็คือสามารถสอบถามที่ Facebook หรือว่า Instagram ก็ได้นะคะ เพราะว่าแต่ละร้านเนี่ยเวลาเปิดปิดเขาก็จะไม่เท่ากันนะคะ ไปค่ะ ต่อไปพอจะไปเสพสิ่งที่ไหนเนี่ยรอดูค่ะ มีความปุ๊กปิ๊ก แล้วสถานที่เสพงานศิลป์ที่ที่สองที่พลอยมาวันนี้นะคะ ก็คือนี่เลยค่ะ อาเครคาเฟ่ค่ะ เป็นคาเฟ่เวิร์กช็อปเซรามิกนะคะ เข้ามาตอนแรกนะคะ ทุกคนก็จะเห็นความร่มรื่น ไปเลยค่ะ เดี๋ยวพลอยพาเข้าไปดูข้างใน จากด้านหน้าคาเฟ่นะคะ ขึ้นมาที่ชั้น สาม ค่ะ เป็นที่แสดงแกลเลอรี่เป็นของคุณแหวนนะคะ ซึ่งเป็นเจ้าของ อเครคาเฟ่ค่ะ มีทั้งงาน painting นะคะ แล้วก็มีทั้งงานเซรามิก น่ารักมากค่ะ คือคุณแหวนบอกว่าแกลเลอรี่ตรงนี้นะคะ ก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆเนาะแต่ละอาทิตย์ก็คือจะมีผลงานใหม่ๆเนี่ยเข้ามาแสดงเรื่อยๆค่ะ และนี่นะคะก็คือชั้นใต้ดินที่พลอยบอกว่าภูมิใจนำเสนอมากค่ะทุกคนมองไปรอบๆสิมีแต่งานคราฟต์ทั้งนั้นเลย สวัสดีค่ะพลอยนะคะ วันนี้พี่ยงก็จะเป็นผู้ช่วยในการทำผลงานให้ประสบความสำเร็จ ก่อนที่จะเริ่มทำพลอยอยากรู้ว่าอันเนี้ยสิ่งที่พลอยกำลังทำอยู่เนี่ยเขาเรียกว่าอะไรล่ะ
เป็น mini hand forming ค่ะ เป็นการขึ้นรูปด้วยมือ
แล้วพอเราปั้นเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยเราก็จะไปเผาถูกไหมคะ
ใช่ค่ะ เผาสองรอบ เป็นเผาดิบก่อนหนึ่งรอบ แล้วก็จะเอาไปจุ่มเคลือบ
อืม
หลังจากนั้นก็จะเผาเป็นเผาเคลือบอีกหนึ่งรอบ ตัวชิ้นงานที่เงาเงาเราสามารถเอาไปใช้งานต่อได้
แสดงว่าทำวันนี้เนี่ยยังไม่ได้ของเลย
ประมาณ สองถึงสาม สัปดาห์ค่ะ
อืมมาดูฝีมือพลอยว่าจะสวยจะขายได้ราคากี่แสน ทุกคนคะ ตอนนี้พลอยปั้นเสร็จแล้วค่ะ นี่ ต่อไปนะคะเป็นขั้นตอนของการลงสีค่ะ ซึ่งพี่ยงก็บอกว่าสีพวกนี้นะคะเป็นสีน้ำดินค่ะ เราก็ต้องเหมือนแบบกะเอาเองใช่ไหมคะ จากพาเลตอันนี้ว่าอยากได้สีประมาณไหนค่ะ ซึ่งก็แนะนำว่าให้เพ้นจากสีอ่อนก่อนแล้วค่อยไปสีเข้ม มาดูค่ะว่าผลงานพลอยปิกัสโซพลอยปิกัสโซจะเป็นยังไง ปั้นเสร็จแล้วแล้วก็ลงสีเรียบร้อยแล้วด้วยค่ะ เดี๋ยวอีกประมาณสัก สองถึงสาม อาทิตย์ใช่ไหมคะ เราจะมาดูกันว่าผลงานของพลอยจะเป็นอย่างไรนะคะ <sighs> ภูมิใจมาก เอาเป็นว่าใครที่สนใจนะคะ อยากทำของขวัญให้แฟนจะเป็นคริสต์มาสวันเกิดแก้วน้ำหรือว่าจานนะคะ ก็ต้องเผื่อเวลาหน่อยนะ สักประมาณ สองถึงสาม อาทิตย์ แต่ตอนนี้พลอยขอไปถ่ายเออ ขอถ่ายรูปผลงานนี้เป็นที่ระลึกก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวพลอยจะไปนั่งชิลข้างนอกกันค่ะ ใครเนี่ยที่ชอบเซรามิกนะคะ ไม่ว่าจะเป็นชอบปั้นหรือว่าชื่นชอบแก้วจานเซรามิกอยู่แล้วเนี่ยแนะนำให้มาที่นี่เลยค่ะ อาเครคาเฟ่ค่ะ ลงสถานี เอ็ม อาร์ ที สีลมทางออก สอง นะคะ หลังจากนั้นเนี่ยต่อรถมาค่ะที่ซอยสาทรซอย แปด ร้านเปิดทุกวันค่ะ ปิดวันพฤหัสวันเดียว เปิดตั้งแต่ สิบโมงเช้าจนถึง ห้าโมงครึ่งค่ะ แล้วอาทิตย์หน้าเนี่ยพลอยจะพาทุกคนไปกินไปเที่ยวหรือไปทำอะไรตามแนว เอ็ม อาร์ ที เนี่ยอย่าลืมติดตามนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe เพจและ YouTube ช่อง ceemeagain ด้วยนะคะ